คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนตรจิบศรัทธาของคุณบังอ่อนโพสีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณบุญยิ่งเนนจิบให้คุณบังอ่อนโพสีปัทมากุลให้คุณพัสนันพ้นภัยและให้คุณสุชาดาโพเงินทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
พูดถึงจะให้ถึงทางพ้นทุกข์นะ ถ้าต้องการพ้นทุกข์ก็ต้องรู้ทุกข์แล้วเอาทุกข์มารู้ อืม พูดอย่างนี้งงไหมฮะ ต้องการพ้นทุกข์ ต้องรู้ทุกข์แล้วเอาทุกข์มารู้ เมื่อเอาทุกข์มารู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็ถึงทางพ้นทุกข์ได้ มันสับสนไหมครับ ไม่สับสนหรอกครับเรียนอรรถะความหมายชัดเจน ต้องรู้ทุกข์ก็หมายถึงรู้ขันธ์ห้า แล้วเอาขันธ์ห้านั่นแหละมาตามรู้ เมื่อเอาขันธ์ห้ามาตามรู้มากขึ้นมากขึ้นปัญญาก็เกิดมากขึ้นมากขึ้นในที่สุดเห็นทุกข์คือเห็นขันธ์ห้าเนี่ยมีภัย เห็นขันธ์ห้าเนี่ยเป็นภัย เป็นภัยอันใหญ่หลวงไม่ใช่น้ำท่วมไม่ใช่ไฟไหม้ไม่ใช่สึนามิไม่ใช่แผ่นดินถล่มครับ ภัยอันใหญ่หลวงนั้นไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นครับ ภัยอันใหญ่หลวงเหล่านั้นก็คือ ขันธ์ห้าครับ ขันธ์ห้าครับ แต่เพราะเราไม่มีปัญญาไปรู้ความเป็นจริงของขันธ์ห้า นะจึงได้ลุ่มหลง ติดอยู่ผูกพันอยู่ กับขันธ์ห้า แล้วขันธ์ห้าก็พาขึ้นไปถึงอรูปพรหม หมดฤทธิ์หมดเดชก็ลงมาถึง อบายภูมิ นะ ก็แหวกว่ายเวียนว่ายอยู่อย่างนี้แหละครับ ขึ้นขึ้นลงลงตามกำลังของกรรมมุนาวัฏฏีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ นี่แรงกรรมส่งให้มาเกิดเป็นมนุษย์ และเป็นมนุษย์อยู่เกรดแย่มากเลย เกรดต่ำนะฮะ อายุขัยเหลือเจ็ดสิบห้าปีและจะต่ำลงไปเรื่อยๆถึงห้าปี เออสิบปีนะ เออเกรดของมนุษย์อายุต่ำสิบปีเป็นอายุขัย แล้วก็ฆ่ากันเองล้างบางกันทันทีที่เหลืออยู่ก็อ้าวทำความดีกันไปใหม่ความดีที่ทำใหม่ก็ให้ได้รับอานิสงส์จากการไม่ฆ่ากันไม่เบียดเบียนกันก็ทำให้อายุสูงขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถึงหนึ่งอสงไขย พอมีอายุหนึ่งถึงหนึ่งอสงไขยประมาทอีกแล้ว เพราะไม่เห็นมีใครตาย ความตายไม่มีมีแต่เกิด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 มนุษย์ก็แน่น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  แน่นยิ่งกว่า ป่าอ้อยป่าต้นอ้อ ไปทางไหนจะไม่มีมนุษย์นี่ไม่มีเลยแน่น นะฮะพอแน่นมากขึ้นมนุษย์ก็เริ่มประมาทแล้ว เพราะ ไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมี ไม่เชื่อว่าการทำบาปจะมีผลเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นมีใคร เป็นบาปทำบาป ก็เลยเกิดอยากจะรู้ว่าไอ้ทำบาปนี่เป็นไง พอคนอยากรู้การทำบาปเป็นไงก็ถึงขนาดปิดวิกนะฮะ ทำบาปไปดูเนี่ยเสียเงินนะฮะดูก็ทำบาป ประกาศสนามหลวงเลยเอาใครอยากจะมาดูการทำบาปมาวันนั้นวันนี้คนนี่มืดฟ้ามัวดินมาดูการทำบาป บาปแรกที่ทำเลยโกหกกัน พูดโกหกนั่นแหละคือการทำบาปโอ้ทำบาปอย่างเงี้ยหรือ <laughs> นี่ไง และแต่กระนั้นมา มนุษย์ก็ทำบาปกันมากขึ้นมากขึ้นอายุก็ ลดน้อยลงลดน้อยลงเหลือเจ็ดสิบห้าเป็นทุกวันนี้ นี่คือเรื่องของมนุษย์นะฮะ ถ้าอยู่อย่างมนุษย์ก็เกรียมเตี้ยลงไปเรื่อยๆนี่ รอบนี้เหลือเจ็ดสิบห้ารอบหน้าอาจจะเหลือแค่ สามสิบปีหรือสิบปีก็ไม่รู้เนี่ยกลับมาอีกทีไงนะ นั้นจะหนีสังสารวัฏของมนุษย์ก็ต้องเปลี่ยนซะ ไปเกิดโน่นในชั้นเทวโลก ไปเกิดชั้นพรหมชั้นอรูปพรหมพอมีอายุยืนมากขึ้นประมาทอีก ประมาทอีกก็ลงมาอีก แหวกว่ายขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละครับชีวิตในสังสารวัฏนะ ความเป็นจริงอย่างนี้ ถ้าไม่ลื้อค้นคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเรียน เราก็ไม่เจอหรอกครับ เราจะเจอก็คือเวลาเรามีความทุกข์ขึ้นมาไปหา ไปบน ไปสะเดาะเคราะห์ไปยกเลิกนะไปติดต่อเจ้ากรรมนายเวรใครติดต่อได้ก็เอาหมดเท่าไหร่ก็ยินยอมนะครับ ขอให้รู้ นั่นคือการดิ้นรนที่ ไม่มีปัญญา ไม่มีความรู้ถูกไม่มีความเข้าใจถูก ฉะนั้นชาวพุทธทุกวันนี้ก็ ลักษณะที่ติดต่อเจ้ากรรมนายเวรสะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรมแก้กรรมยกเลิกกรรม นับวันจะมากขึ้น เนื่องจากว่าระบบการศึกษาในคำสอนของพระพุทธเจ้าเหลือน้อยลง และเมื่อการศึกษาคำสอนพระเจ้าน้อยลง คนก็ขอโทษโง่มากขึ้น คนก็มีปัญญาน้อยลงเหลือน้อยลง นี่ฮะจะเป็นอย่างนี้ สังเกตให้ดีไหมครับแต่ก่อนนี้เราถือว่าศีลนี่ต้องมาก่อน นะการจะยกย่องคนต้องยกย่องนะเขาเป็นคนดีมีศีลธรรม พอบอกว่าเขานี้คนนี้ก็เป็นคนดีมีศีลธรรมนี่ เราก็อุ่นใจแล้ว นะเห็นใครแปลกหน้ามามีอ๋อคนนี้เขาเป็นคนดีมีศีลธรรมผมรู้จักดีเราก็ลดความทุกข์ลดความระมัดระวังได้เยอะแล้ว เพราะ คำว่าศีลธรรมเนี่ย มันช่วย ช่วยลดความทุกข์ได้เยอะ ไม่งั้นเราจะต้องระมัดระวังเยอะ ฉะนั้น ตรา ที่ตีไว้ให้กับสังคมในสมัยก่อนคือคนดีมีศีลธรรม แต่เดี๋ยวนี้เรายกเลิกแล้ว นะฮะ ยกเลิกแล้ว ยกเลิกวิชาศีลธรรม ไม่มีการเรียนเรื่องศีลไม่มีการเรียนเรื่องธัมมะ นะ เราก็ไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธัมมะ เมื่อไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธัมมะก็ไม่รู้จักการเว้นจากบาป ไม่รู้จักการ ทำความดีที่เรียกว่ากุศล ไม่รู้จักการทำความชั่วเรียกว่าอกุศล ก็ทำตามใจอวิชชา ทำตามใจพูดจำนวนเรียกว่าทำตามใจกิเลส กิเลสต้องการแล้วก็ทำไป จับไม่ได้ไล่ไม่ทันข้าก็ถือว่าเป็นคนเก่ง จับได้ไล่ทันก็โยนกรรมไปนะกรรมของมัน นั่นแหละครับ อ้าวตกลง ชีวิตเรา นะที่ไม่พ้นจากเวียนว่ายเวียนตายเหมือนเกิด เพราะเราไม่รู้ความเป็นจริง การปฏิบัติที่จะพ้นจากการเวียนว่ายเวียนเกิดจึงปฏิบัติไม่ถูก เพราะขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องการปฏิบัติที่ถูกต้องเพื่อให้พ้นจากทุกข์จึงเป็นไปไม่ได้ นะ เอาตกลงฮะภพภูมิมี กามภูมิสิบเอ็ดนะฮะ กามภูมิสิบเอ็ดนะมนุษย์ อบายภูมิสี่มนุษย์หนึ่งเทวภูมิหก นะสี่หนึ่งหกเป็น สิบเอ็ด พรหมภูมิสิบหก อรูปพรหมสี่ ทั้งหมดนี้เป็นสังสารวัฏอะไรเป็นตัวสังสารวัฏขันธ์ห้า นะขันธ์ห้า ทำไมต้องไปเกิดในอบายภูมิสี่แล้ว ก็เอาขันธ์ห้าไปทำบาปก็เลยไปมีขันธ์ห้าในอบายภูมิสี่เข้าใจไหมครับ เพราะเอาขันธ์ห้าเนี่ยทำบาป เมื่อเอาขันธ์ห้าขันธ์บาปทำบาป ก็ได้ขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาป ไปอยู่ในนรกบ้างเปรตบ้างอสุรกายบ้างเดรัจฉานบ้างนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานน่ะ ใครไปตก เราตกหรือขันธ์ห้าตก ขันธ์ห้าตกทำไงไปถึงไงขันธ์ห้าตกอ่ะ ก็ทำกรรมไม่ดีก็ได้ผลกรรมที่ไม่ดี นี่ครับ ทำกรรมที่ไม่ดีก็ได้ผลกรรมที่ไม่ดี ยุติธรรมไหมครับ ยุติธรรมมากที่สุดเลยนะครับ ดังนั้นทำกรรมดีก็ได้ผลกรรมที่ดีเพราะมีศีลห้ามีศีลมีธรรมะจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะมีศีลแปดศีลอุโบสถกุศลกรรมบทสิบ นะฮะ มีศีลมีสมาธิมีปัญญาอย่างมั่นคงก็เกิดในสุคติเทวโลก เพราะทำสมาธิจนกระทั่งได้ฌานผลของฌานก็ได้เกิดใน รูปภูมิเพราะทำฌานให้เกิดอรูปฌานอรูปฌานก็มีวิบากให้ไปเกิดในอรูปภูมิ สูงสุดแค่นี้ ชีวิตของสัตว์โลกเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดอยู่อย่างนี้ เมื่อเรารู้อย่างนี้ ก็ต้องถามตัวเอง เราจะท่องไปเที่ยวไปในสังสารวัฏกับขันธ์ห้า หรือเบื่อเหลือเกินอยากจะออกจาก การเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดต้องถาม เพราะทางที่จะให้เวียนว่ายเวียนตายไปเกิดนั่นก็คือเป็นไปตามกฎแห่งปฏิจจสมุปบาท ผู้ที่จะเป็นไปตามกฎแห่งปฏิจจสมุปบาทก็คือ ปล่อยชีวิตไปกับความไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์ การปล่อยชีวิตให้เป็นไปด้วยไม่รู้ความเป็นจริงของอารมณ์นั่นแหละ นะเพราะ มีอโยนิโสมนสิการ จึงเป็นปัจจัยเกิดอวิชชา เพราะมีอวิชชาจึงเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร เพราะมีสังขารจึงเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณตรงนี้หมายถึงปฏิสนธิวิญญาณ เมื่อมีปฏิสนธิวิญญาณก็ไม่ใช่มีเฉพาะปฏิสนธิวิญญาณครับ มีนามมีรูป เกิดกับปฏิสนธิวิญญาณอีกที ทางนี้เพราะอะไรเพราะธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงนั้นมีอยู่สอง สังคตธรรม ธรรมะที่มีปัจจัยปรุงแต่ง อสังคตธรรมคือธรรมะที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง ธรรมะที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนั่นคือนิพพาน ที่เหลือนอกจากนั้นก็ต้องมีปัจจัยปรุงแต่ง ฉะนั้นปฏิสนธิวิญญาณมีจะมีเฉพาะปฏิสนธิวิญญาณไม่ได้ ต้องมีสิ่งปรุงแต่งปฏิสนธิวิญญาณนั้นด้วยจึงจะลงสู่ปฏิสนธิในครรภ์มารดาหรือจะปฏิสนธิในอุปติกะก็ตามนะครับ ต้องมีปัจจัยปรุงแต่งฉะนั้นมีปฏิสนธิวิญญาณก็ต้องมีนามมีรูป นามคืออะไร เรียนแล้วนะครับ นามคือเจตสิกที่ประกอบอยู่กับปฏิสนธิวิญญาณ รูปคือกรรมัชรูป กรรมัชรูปคือรูปที่เกิดจากกรรม อยู่กับปฏิสนธิวิญญาณนั้นด้วยดังนั้นเมื่อมีปฏิสนธิวิญญาณก็ต้องมีนามคือเจตสิกเมื่อมีปฏิสนธิวิญญาณก็ต้องมีกรรมชรูปในขณะอย่างลงสู่ปฏิสนธินั้นด้วยครับ แหม กรรมชรูปมันเป็นยังไง ถ้าจะพูดเรื่องนี้มันก็ละเอียดละออนะครับฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ใช่เจ็ดวันนะฮะกลางคืนก็ไม่ว่างจากการที่ไปยังรู้ความเป็นจริงของสังสารวัฏเพราะสังสารวัฏนี้ประกอบด้วยขันธ์ห้าหรือรูปนาม ว่าด้วยหลัก ตอนนี้ที่จะต้องความละเอียดอ่อนมีมากขึ้นก็คือขันธ์ห้านี่มาจากไหน ขันธ์ห้านี่มาจากไหนธรรมะที่สาวไปตลอดนะครับเจ็ดคืนเจ็ดวันจึงครบ และใครจะมีปัญญามากถึงขนาดไปอย่างรู้ความเป็นจริงได้ถึงเจ็ดคืนเจ็ดวัน นะไม่มีใครแล้วครับ มีพระองค์เดียวเท่านั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นเราก็ต้องสะกดรอย ไม่ได้ละเอียดก็ยังดีอย่างหยาบๆก็ยังดีใช่ไหม อ่าอย่างหยาบด้วยอย่างหนาด้วย <laughs> มั่นคง <laughs> มีปัญญารู้ความเป็นจริง แม้ไม่ละเอียดละออมากนักก็ยังถือว่าเดินตามทางพระพุทธเจ้าไม่ทิ้งหลัก นะไม่ทิ้งหลักฉะนั้นปฏิสนธิวิญญาณนะ ปฏิสนธิวิญญาณ ก็ต้องมีนามรูปอ่า มีนามมีรูปนามเนี่ยหมายถึงนามเจตสิกนะนามมีสองอย่างนะนามจิตกับนามเจตสิก นามจิตหมายเอาปฏิสนธิวิญญาณที่เป็น ผลของมีสังขาร มีสังขารก็เป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณตัวนี้หมายถึงเอาปฏิสนธิวิญญาณเป็นนาม นามอีกอย่างคือ นามเจตสิก เมื่อมีปฏิสนธิวิญญาณก็ต้องมีนามเจตสิกประกอบปรุงแต่งเมื่อมีนามเจตสิกประกอบปรุงแต่งก็ต้องมีกรรมชรูปเกิดร่วมด้วยในขณะจิตเดียวกัน ละเอียดละออไหมครับ การเกิดขึ้นของจิตใจที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิในชาติหนึ่งชาติหนึ่ง ฮะ ไม่มีใครดลบันดาลให้เกิดได้ ฮะไม่มีพระเจ้าองค์ไหนปั้นให้เราเกิดได้ ไม่มีพระพรหมองค์ไหนทำให้เราเกิดได้ นอกจาก เราทำตัวของเราเอง ปั้นตัวของเราเองเนรมิตตัวของเราเองครับ ดังนั้นทำกรรมไว้ ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็คือมีศีล มีธัมมะ แต่ค่อนข้างเกรดต่ำหน่อย <laughs> นะผมเคยพูดเป็นบางที่บางแห่งเนี่ยพวกเราเนี่ย เป็นเทวดาตกสวรรค์เนี่ยนะ สอบตกจากสวรรค์นะ อ่าอ่าเทวโลกอะไรแหละนะ สอบตกจากเทวโลกมาอยู่โลกมนุษย์มนุษย์โลกนะ สอบตกมานะอ่า แล้วก็ มาทำคะแนนไว้เพื่อจะกลับไปยังเทวโลกพรหมโลกอรูปพรหมโลก หรือไม่ก็ไม่ไปสักโลกอะ เข้าถึงนิพพานเลยดีกว่าใช่ไหม เพราะทางออกจากกระแสของกฎแห่งปฏิจจสมุปบาทนั้นมีอยู่ ทางออกจากกระแสออกจากกฎแห่งปฏิจจสมุปบาทนั้นมีอยู่ นะ มีอยู่ครับนั่นคือปฏิบัติวิปัสสนาซะ เมื่อปฏิบัติวิปัสสนาไม่มีอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร ก็ออกจากกระแส ออกจากวงจรของปฏิจจสมุปบาทได้ แต่เมื่อเรายังต้องการจะอยู่ในวงจรของปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ทำบุญให้ทานรักษาศีลทำสมาธิ กันไปเรื่อยๆ การทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิเจริญเมตตาก็ทำให้เราเนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏทางสุคติ ไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นจากเวียนว่ายตายเกิด แต่ถ้าต้องการจะออกจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ต้องเปลี่ยนทำกุศล โดยมีรูปหรือนามเป็นอารมณ์ซะ ฮะ มีรูปหรือนามเป็นอารมณ์ซะ นี่แหละครับ ใส่บาตรตักบาตรก็ รูปนามใส่บาตร นั่งก็รูปนามนั่งนอนก็รูปนามนอนยืนก็รูปนามยืนเดินก็รูปนามเดิน ทำกุศลโดยมี รูปมีนามเป็นอารมณ์ซะ รูปนาม เป็นอารมณ์ของปัญญา รูปนามไม่เป็นอารมณ์ของอวิชชา รูปนามไม่เป็นอารมณ์ของโมหะ นั่นแหละครับทางอยู่รอดทางพ้น จากกฎแห่งปฏิจจสมุปบาท ฉะนั้นให้เราได้เข้าใจนะครับลงมีนามทำหน้าที่ปฏิสนธิก็ต้อง มีวิญญาณทำหน้าที่สนธิก็ต้องมีนามเจตสิกประกอบใน ปฏิสนธิวิญญาณ ต้องมีกรรมชรูปประกอบในปฏิสนธิวิญญาณฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าเมื่อมีนาม มีมีวิญญาณก็ต้องมีนามรูปเป็นปัจจัย เมื่อมีนามรูปเป็นปัจจัยนามรูป ที่เป็นปัจจัยก็ เมื่อมีนามรูปเมื่อนามรูปมี ฟังดีนะฮะเมื่อกี้มีวิญญาณก็มีนามรูป มีวิญญาณก็ต้องมีนามรูปนามตัวนี้คือ เจตสิกที่ประกอบรูปที่นี้หมายถึง กรรมชรูปเมื่อ นามรูปมีหรือรูปนามมี สลายตนะก็ต้องมี ตรงนี้แหละครับ คำคำนี้เราจะไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้ฟัง อะไรเป็นสลายตนะมันเป็นยังไงนี่นะ เราห่างไกลคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าบางประโยคบางคำ เรามักจะเลือนหายไปแล้ว คำสอนของพระเจ้าเป็นประโยคเป็นบางคำเนี่ยเลือนหายไปแล้ว นั้นเวลาเราไปอ่าน อ่านในปฏิจจสมุปบาท นามรูปเป็นปัจจัยแก่สลายตนะ สลายตนะคืออะไร ไม่รู้ อ่านไปก่อน อ่านจบแล้วเลิกไม่ต้องย้อนกลับมาหาว่าสลายตนะคืออะไร ไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมไม่ยอมสอนต่อเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทต้องกลับมาทำความเข้าใจ และทำความเข้าใจวันนี้ ยังไม่ถึงความเข้าใจคราวที่แล้วนะ ถอยหลังมามากเลยนะ นามรูปเราทราบเลยนะฮะนามคือเจตสิกที่ประกอบกับปฏิสนธิวิญญาณรูปคือกรรมชรูปที่ประกอบกับปฏิสนธิวิญญาณและสลายตนะคืออะไร สลายตนะคือเครื่องต่อให้เกิดจิตและเจตสิก นี่ครับ สลายตนะคือเครื่องต่อให้เกิดจิตและเจตสิกลองสะกดรอยตามไปสักนิดนะครับเอาละเมื่อปฏิสนธิวิญญาณมีปุ๊บอะไรมีครับ นามรูปก็ต้องมี เมื่อนามรูปมีแล้ว มันไม่ได้หยุดแค่นี้นะ นามรูปก็เป็นปัจจัยแก่สลายตนะ เลยจึงต้องเราจึงต้องศึกษาสลายตนะคืออะไร เครื่องต่อ สลายตนะคือเครื่องต่อ เครื่องต่อให้เกิดจิตและเจตสิกนั่นแสดงว่าปฏิสนธิวิญญาณเนี่ย ถ้าดับไปเมื่อไร ปวัติวิญญาณก็จะต้องมี นะฮะปวัติวิญญาณมีการเกิดขึ้นของนามรูปก็ต้องมี และการรู้อารมณ์ก็ต้องมี อาตอนนี้มาถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเมื่อลงไปสนธิวิญญาณแล้วไปสนธิวิญญาณพร้อมนามรูปก็จะทำหน้าที่ต่อกับอารมณ์ภายนอก ต่ออารมณ์ภายนอกครับ ถ้าชุดปฏิสนธิวิญญาณดับไปแล้วไม่มีจิตไม่มีเจตสิกเกิดและไม่มีจิตเจตสิกมาทำหน้าที่ต่ออารมณ์ภายนอกการเห็นก็เกิดไม่ได้การได้ยินก็เกิดไม่ได้รับกลิ่นรับรสรับการสัมผัสก็เกิดไม่ได้ความคิดความนึกก็เกิดไม่ได้ แต่เพราะมีอายตนะ นั่นก็คือ ทั้งจิตและเจตสิกทำหน้าที่ต่อกันระหว่าง ภายในกับภายนอก อายตนะภายใน
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบางอ่อนโพสีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยและศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลา จากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุก ขอความสวัสดี ขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณบุญยิ่งเน่นจิบ คุณบังอ่อนโพสีปัทมากุล คุณพัสนันพ้นภัย คุณสุชาดาโพเงิน และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต